สวัสดีค่ะนักเรียน
สวัสดีค่ะสวัสดีสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะกลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ คุณครูขอแนะนำตัวอีกครั้งเนาะ ครูชื่อครูธีรนาฏจงกลกลางนะคะ หรือเด็กๆเรียกสั้นๆก็ได้ว่าคุณครูจ๋าค่ะ วันนี้นะคะ คุณครูจะมาสอนนักเรียนในรายวิชาดนตรีนาฏศิลป์ค่ะ ก่อนที่เราจะเริ่มเรียนนะคะ คุณครูมีคลิปวิดีโอนะคะ เป็นคลิปวิดีโอเกี่ยวกับเสียงดนตรี ซึ่งคุณครูนะคะจะมานำมาให้นักเรียนนะคะ ได้รับฟังกันเนาะ นักเรียนอยากฟังกันหรือยังคะ
อยากฟังแล้วค่ะ
อยากฟังแล้วค่ะ
ฟัง
อยากฟังแล้วเนาะ ค่ะนั้นเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เดี๋ยวคุณครูเปิด คลิปเสียงดนตรีให้ฟังเลยเนาะ เดี๋ยวรอคุณครูสักครู่นะคะ เป็นไงกันบ้างคะนักเรียนจากที่ได้ดูคลิปเมื่อกี้ไป นักเรียนรู้สึกอย่างไรบ้างคะที่ได้รับชมกันเมื่อกี้
รู้สึกผ่อนคลายค่ะคุณครู
รู้สึกผ่อนคลายมีใครอีกไหมคะ
เพลินค่ะ
รู้สึกมีสมาธิ
นะคะ
เพลินค่ะ
ค่ะ
ค่ะ มีใครเพิ่มเติมอีกไหมคะเด็ก
หนูรู้สึกเพลิดเพลินค่ะ
รู้สึกเพลิดเพลินค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
รู้สึกสบายค่ะ
รู้สึกสบายค่ะ ขอบคุณค่ะ ซึ่งนะคะวันนี้เนาะเด็กๆก็น่าจะรู้แล้วแหละ ว่าคุณครูนะคะจะมาสอนเกี่ยวกับการแสดงออกผ่านเสียงดนตรีนะคะ ซึ่งการแสดงออกของเรานะคะ จะแสดงออกผ่านการแปรแถวนะคะ ซึ่งท่าทางการแปรแถวเนี่ยจะเป็นอย่างไร คุณครูมีคลิปวิดีโอมาให้นักเรียนรับชมกันค่ะ เป็นคลิปวิดีโอการเคลื่อนไหวตามเสียงดนตรีเนาะ ถ้านักเรียนพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวคุณครูเปิดวิดีโอให้ดูเลยเนาะ เดี๋ยวรอสักครู่นะคะ
เคยได้ยินได้ฟัง บอกให้ฉันเข้าใจ ยามเมื่อเจอรักใคร ให้จ้องตาคู่นั้น จะรับรู้เรื่องราว ความจริงใจให้กัน จะรักจริงรักมัน มองที่ตาข้างใน ต่อให้เธอเป็นใครต่างกันเท่าไร แค่เพียงมีใจรักกัน ฉันสัมผัสรักของเธอได้จากสายตา เพียงสบตาเท่านั้น หัวใจฉันก็อบอุ่นใจ เพียงสบตาเธอนั้น ฉันก็รู้ทันใด ว่าเธอคือใครคนนั้นที่ฉันรัก
เป็นไงคะเด็กๆ พอจะนึกภาพกันออกไหม กิจกรรมของเราในวันนี้นะคะ คือคุณครูนะคะจะให้นักเรียนแบ่งกลุ่มออกเป็นสองกลุ่มเนาะ นี้คุณครูจะถามว่านักเรียนอยากแบ่งกลุ่มกันเอง หรือว่าอยากให้คุณครูแบ่งให้คะ
แบ่งกลุ่มเองค่ะ
แบ่งเองค่ะ
แบ่งเองค่ะ
เอง
แบ่งกันเองนะคะ
แบ่งเองค่ะ
โดยนะคะคุณครูจะให้พวกเรานะคะ ร่วมกันคิดรูปแบบการเคลื่อนไหวนะคะ ผ่านการเขียนโดยใช้เทคนิค Graphic Organizer นะคะ เดี๋ยวคุณครูเปิดตัวอย่างให้ดูเนาะ นี่นะคะก็คือ ตัวอย่างที่คุณครูออกแบบมาให้นะคะ ตรงนี้นะคะจะเป็นหัวข้อรูปแบบการเคลื่อนไหวเนาะ ส่วน ตรงนี้ลงมานะคะจะเป็นเอ่อ เป็นท่าที่หนึ่งที่พวกเราออกแบบกัน โดยคุณครูนะคะจะให้พวกเราออกแบบ โดยคือ หนึ่งกลุ่มจะมีห้าคนใช่ไหมคะ เพราะว่าวันนี้พวกเรามีสิบคนเนาะ คุณครูแบ่งออกเป็นสองกลุ่มนะคะ โดยคุณครูจะแทนจุดวงกลมนะคะ เป็นหนึ่งคน คือหนึ่งกลุ่มจะมีห้าจุดเนาะ คุณครูนะคะจะให้เด็กๆสามารถออกแบบ การแปรแถวได้จินตนาการเลย ตัวนี้นะคะจะเป็นท่าที่หนึ่งเนาะ ตรงนี้จะเป็นท่าที่สองนะคะ ท่าที่สาม ท่าที่สี่ ท่าที่ห้าไล่มานะคะ จนครบท่าที่แปดเนาะ โดยกิจกรรมนี้นะคะ คุณครูอย่างที่บอกเนาะ คุณครูให้เวลานักเรียนทำเสร็จภายใน สามสิบ นาทีนะคะ จากนั้น เดี๋ยวเราค่อยกลับมานำเสนอกันนะคะ เด็กจดรูปแบบกราฟิกไว้นะคะ หรือว่าเอ่อ ไฟล์นี้นะคะ คุณครูส่งในห้องแชทกลุ่มแล้วนะคะ เด็กๆสามารถไปโหลดกันได้เลย โดยกราฟิกนี้นะคะทำเป็นเอ่อให้ให้ตัวแทนหนึ่งคนนะคะ present เนาะ แต่ว่าในการคิดรูปแบบเนี่ยช่วยกันคิดเนาะภายในกลุ่ม ค่ะ เอ่อมีนักเรียนมีข้อสงสัยอะไรตรงไหนถามคุณครูไหมคะ
ไม่มีค่ะ
ไม่มีเนาะ งั้นคุณครูปล่อยนะคะ เชิญนักเรียนแยกย้ายกันทำงานได้เลยค่ะ ที่เราจะเริ่มนำเสนอนะคะ เด็กๆวันนี้นะคะ คุณครูจะให้เด็กๆได้แสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับคำถามของคุณครูสักนิดนึงเนาะ โดยคุณครูนะคะจะใช้เทคนิคการถามนะคะ โดยใช้เทคนิค เค ดับเบิลยู แอล นะคะ อย่างเช่น ข้อแรกนะคะ คุณครูอยากจะถามเด็กๆว่า นักเรียนรู้จักจังหวะดนตรีอะไรกันบ้างคะ
จังหวะแจ๊สค่ะ
จังหวะแจ๊ส
ล็อกค่ะ
นะคะ
จังหวะคลาสสิกค่ะ
จังหวะคลาสสิก มีอะไรอีกไหมคะ
จังหวะแรปค่ะ
จังหวะแรป
ล็อกค่ะ
จังหวะร็อกค่ะ มีมีอีกไหมคะ
จังหวะป๊อปค่ะ
ดิสโก้ค่ะ
ดิสโก้ เด็กๆนี่รู้จักกันได้ทุกแนวเลยนะคะเนี่ย ต่อไปข้อสองนะคะ นักเรียนต้องการเรียนรู้อะไรเพิ่มเติมจากคลิปวิดีโอที่คุณครูให้ดูบ้างคะ
หนูค่ะ เราสามารถใช้เพลงอื่นๆมาเป็นท่าประกอบได้ไหมคะ
ค่ะ อืมเราสามารถใช้เพลงอื่นๆมาเป็นภาพประกอบ ในส่วนตรงนี้นะคะคุณครูคิดว่าได้นะคะนักเรียนเพราะว่าแต่ละเพลงเนี่ยเขาจะมีเนื้อร้องหรือว่าทำนองในเพลงนั้นอยู่แล้วเนาะซึ่งตรงนี้นะคะนักเรียนสามารถสร้างสรรค์หรือว่าออกแบบท่าทางของตนเองได้เลยค่ะ มีใครสงสัยอะไรอีกไหมคะ ไม่มีเนาะนะคะเรามาต่อกับข้อที่สามค่ะวันนี้นักเรียนได้เรียนรู้อะไรเพิ่มเติมจากที่คุณครูสอนบ้างคะ
ค่ะก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับการเคลื่อนไหวร่างกายค่ะ ไม่ว่าจะเป็นแขนขานะคะ แล้วก็ส่วนร่างกายตามส่วนประกอบอื่นๆนะคะ ตามเพลงแล้วก็ได้เรียนรู้การแปรแถวของแต่ละเพลงด้วยค่ะ
ค่ะ ขอบใจน้องอาริยานะคะ ต่อมานะคะทุกคนนะคะร่วมกันปรบมือให้เพื่อนๆหน่อยค่ะ ให้เพื่อนๆเก่งทุกคนเลย เดี๋ยวเรามาเริ่มนำเสนอกันเลยนะคะเริ่มจากกลุ่มที่หนึ่งกันเลยค่ะ
ค่ะ ขออนุญาต share screen นะคะ
ค่ะ
ค่ะสำหรับกลุ่มของพวกเรานะคะ เรียนอาจารย์ประจำรายวิชาและสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนนะคะ กลุ่มของพวกเราจะมานำเสนอในรูปแบบการเคลื่อนไหวค่ะ โดยรูปแบบแรกนะคะ พวกเราจะใช้ลักษณะเป็นตัว วี คว่ำค่ะ ท่าที่สองจะใช้ลักษณะเป็นรูปครึ่งวงกลมค่ะ ส่วนท่าที่สามจะใช้เป็นรูปแบบเครื่องหมายบวกค่ะ ท่าที่สี่จะใช้เป็นแถวหน้ากระดาน ส่วนท่าที่ห้านะคะ พวกหนูจะใช้รูปแบบตามจินตนาการที่พวกหนูคิดขึ้นมาเองค่ะ ท่าที่หกนะคะ พวกหนูจะใช้เป็นการแปรแถวตอนลึกค่ะ ท่าที่เจ็ดพวกหนูจะใช้เป็น แถวทะแยงมุมค่ะ และส่วนท่าสุดท้ายนะคะ พวกหนูจะใช้เป็นท่าตัว วี คว่ำหงายค่ะ กลุ่มของกลุ่มของพวกเราขอจบการนำเสนอไว้เพียงแค่นี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ปรบมือให้เพื่อนกลุ่มหนึ่งหน่อยค่ะ เย้เพื่อนๆมีความคิดสร้างสรรค์กันมากๆเลยใช่ไหมคะเด็กๆ ต่อไปนะคะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะคุณครูขอเชิญกลุ่มที่สองค่ะ
ค่ะสำหรับรูปแบบการเคลื่อนไหวนะคะ ที่กลุ่มของพวกเรานะคะได้ออกแบบนะคะ ก็คือรูปแบบที่หนึ่งนะคะ เป็นการเรียงแถวหน้ากระดานค่ะ รูปแบบที่สองนะคะ เป็นเอ่อผู้คนเอ่อล้อมรอบนะคะ แล้วก็มีคนตรงกลางค่ะ รูปแบบที่สามนะคะ เป็นรูปแบบครึ่งวงกลมค่ะ รูปแบบที่สี่เป็นการสลับฟันปลาค่ะ รูปแบบที่ห้านะคะ เป็นเหมือนเอ่อครึ่งวงรีค่ะ รูปแบบต่อไปนะคะ เป็นเหมือนเครื่องหมายบวกค่ะ รูปแบบต่อไปเป็นเหมือนตัว Y ค่ะ เป็น Y ใหญ่นะคะ แล้วก็รูปแบบต่อรูปแบบสุดท้ายนะคะ ก็คือรูปแบบครึ่งวงกลมแต่เป็นครึ่งวงกลมด้านบนค่ะ กลุ่มของพวกเรานะคะก็ได้นำรูปแบบการเคลื่อนไหวเนี่ยมาคิดตามจินตนาการค่ะ แล้วก็กลุ่มของพวกเรานะคะ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
หนึ่งตบมือให้กลุ่มสองหน่อยค่ะ นักเรียนเห็นไหมคะว่าการแสดงออกผ่านเสียงดนตรีนั้นนะคะ ไม่ใช่แค่การแปรท่านะคะเด็กๆ แต่ว่าเราเนี่ยต้องแสดงสีหน้าท่าทางออกมาอย่างมีความสุขนะคะ เด็กๆจะต้องมีความยิ้มแย้มแจ่มใสสนุกเพลิดเพลินนะคะ แต่การแสดงออกของเรานะคะ จะต้องไม่เดือดร้อนผู้อื่นนะคะ เด็กๆจะต้องนึกถึงบุคคลอื่นด้วยว่าสิ่งที่เด็กๆได้แสดงออกนั้นนะคะ ส่งผลเสียต่อผู้อื่นหรือเปล่า ซึ่งลักษณะการแปรแถวนะคะ ไม่ได้มีแค่นี้นะคะ เด็กๆ ลักษณะการแปรแถวนะคะ จะมีในรูปแบบต่างๆ เพิ่มเติมไม่ว่าจะเป็นรูปสามเหลี่ยม รูปวงกลมซ้อนวงกลม รูปสลับฟันปลา รูปการจับคู่หรือว่าการเข้าภูต่างๆ ซึ่งในแต่ละท่าเนี่ยเด็กๆสามารถออกแบบสร้างสรรค์กันได้เองเลย สุดท้ายนี้นะคะ นักเรียนมีข้อสงสัยอะไรจะสอบถามคุณครูเพิ่มเติมไหมคะ
ไม่มีค่ะ
ไม่มีค่ะ
ไม่มีแล้วค่ะ
ไม่น่ามีแล้วเนาะ
ไม่มี ไม่มีค่ะ
วันนี้นักเรียนทุกคนนะคะ ตั้งใจทำกิจกรรมกันมากๆเลย สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูขอขอบใจนักเรียนทุกคนมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ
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 ค่ะ แล้วเจอกันใหม่นะคะ
ขอบคุณค่ะ